นี่ไงฝั่งนี้ก็มี
ก็นี่ร่มยืมใช้เขาเขียน คนน่าจะชอบอ่ะเข้ามาสักการะแล้วก็เข้ามาถ่ายรูปด้วย นะครับ จริงๆแล้วที่นี่ก็ ลงทุนเยอะ พอสมควรเลย
มาที่อะไรนะ ข้างหลังอะไรนะ
ครับก็วันนี้เรามาอยู่กันที่ พุทธอุทยานนะครับ มหาราช นะจริงๆอ่ะคนแถวนี้เขาเรียกว่าวัดหลวงปู่ทวด ว่าง่ายๆเลย อันนี้ผมก็ไม่รู้ปกติผมอยู่แถวนี้ผมก็เรียกหลวงปู่ทวด นะครับ ก็คือ search มาง่ายๆหลวงปู่ทวดนะครับ ตลาดหลวงปู่ทวดว่าง่ายๆวันนี้ก็จะพามาดูนะครับ จริงๆตรงนี้มันจะเป็นเหมือนสวนสาธารณะใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมี องค์พระนมัสการด้วย มี เพื่อนๆชาวพุทธ มาไหว้พระไหว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ข้างในก็จะ มีสวนสาธารณะอยู่ข้างในอีกนะครับ แต่วันนี้เราพามาเนี่ยมันจะมีตลาด นะครับ เรื่องคือเราจะมาที่ตลาดแล้วก็จะพาเพื่อนๆมาชมตลาด วันนี้ก็ เหมือนจะไม่ค่อยสบายเลยนะ เสียงแบบว่า มันก็เลยแบบแหบๆหน่อยเจ็บคอนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูว่าในตลาดเผื่อใครผ่านไปผ่านมานะครับ เส้นระหว่างอยุธยาอ่างทองนะครับ จะเห็นเลยพระองค์ใหญ่ นะครับ ก็เลี้ยวเข้ามานะครับปุ๊บก็จะเจอตลาดจะได้รู้ว่าข้างในมีขายอะไรกันบ้าง หรือว่ามีอะไรข้างในกันบ้าง ก็เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ ใช่ ผมน่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ทางเข้านะครับ ก็เดี๋ยว เข้าไปข้างในคนก็อาจจะพอมีบ้าง นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ก็ตามผมไปนะ
นี่ไปเลย
แวะเข้าโฆษณาสักครู่นะคะ ชุดที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ4ลายนี้นะคะ ชุดละ 16,500 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เป็นขอบ 18 นิ้วนะคะ
วันนี้นะคะเราก็จะพามาเดินดูที่นี่เลยค่ะ มีอาหารมีของมีอะไรก็แล้วแต่แบบว่าเยอะมากเป็นของฝากก็มีนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเปิดทุกวันนะ คือเราก็ไปเกือบแทบทุกวันเลยนะ เปิดทุกวันนะคะ แต่ว่าถ้าวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะปิดประมาณ5 โมงเย็นนะคะ คนก็คือสบายๆก็จะมีแค่ทัวร์ลงนะคะ แบบว่า ทัวร์นักเรียนบ้างทัวร์แบบว่าอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ แต่สำหรับวันเสาร์อาทิตย์นี่คือคนแน่นมากเลยค่ะ ร้านค้าก็การันตีได้เลยว่า
หนูเอาอะไรอะ
คนเยอะจริงๆนะคะ อย่างร้านน้ำเนี่ยที่เรากำลังจะไปเนี่ยก็คือบอกว่า
ที่ไหนอะ
คือแบบว่าชงไม่ทันเลย ไม่ได้พักเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราก็ไปชมบรรยากาศกันนะคะ
ข้างนอกเหมือนคนเยอะนะแต่ข้างในเหมือนเงียบ บอกข้างนอกเหมือนรถจอดเยอะแต่ข้างในเหมือนเงียบ ใช่ ก็จะมี เป็นพวกของฝากเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ของพื้นบ้าน
อะไรประมาณนั้นนะครับของพื้นบ้านของกิน เดี๋ยวเราไปดูร้านน้ำกัน
งาอ่อนค่ะ กะหรี่ปั๊บจ้า5 ชิ้น 60 ชิ้นแถมหนึ่ง น้ำอะไรสั่งกันได้จ้ะ
น้ำอะไรดีครับผม
ชานมชาเขียว
เอาโอเลี้ยง
อืม
โอวัลตินไมโลจ้ะ
อะค่ะ
โอเลี้ยงโอเลี้ยง แก้วเดียวเนาะ
สองแก้วครับ
สองแก้วโอเลี้ยงสองแก้วเลยเนาะ
ครับ
นี้สูตรโบราณเหรอคะ
ได้จ้ะ
เท่าไหร่ครับ
แก้วละ30ค่ะ สองแก้ว60 บาท
ครับผมครับ
คนเยอะไหมครับคนหยุด
วันนี้ก็เรื่อยๆจ้ะ
วันใช่วันธรรมดาก็ประมาณ
เสาร์อาทิตย์ก็เยอะ
วันนี้วันอะไรอ่ะ
วัน
วันนี้วัน
จันทร์อ่ะ
จันทร์วันจันทร์จะอย่างเงี้ย
จันทร์
อ๋อ
จะมีทัวร์มีอะไร
แต่เมื่อวานคนเยอะเหรอพี่
ใช่ค่ะเสาร์อาทิตย์คนเยอะ นี่มันยังบางลงไปปกติคือแบบ
เยอะกว่านี้ใช่ปะ
ไม่ทันเลยใช่ค่ะ คนไม่ได้หยุดเลยนะ
อันนี้คือบางลงไปเยอะใช่ไหมพี่
ช่วงนี้นะช่วงนี้
ปกติมันปิดกี่โมงอะ
ประมาณ5 โมงค่ะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี่คนแน่นเลย
อืม
ค่ะ
ครับ
ให้อาหารปลา
แป้งเหรอ
นี่ไง
อ๋อพี่ไม่เคยมา มาไม่ถึงตรงนี้
อันนี้ก็คือแบบ ถ้าเป็นคนพุทธเขาก็จะเดิน ไหว้พระ
ใช่ เขาก็น่าจะมา เนี่ยแหละ ไหว้พระกัน
สวยมากเลยนะพูดถึง
แล้วห้ามปลาที่ไหน
นู่น ศาลาตรงนู้น ตรงข้างศาลา
อ๋อ ปลา
นู่นตรงนู้นมีแลนด์ไทย
ปลาใหญ่อะ ก็ที่นี่ก็น่าจะแบบว่า
น่าจะอะไรนะ
จริงๆคนส่วนใหญ่มาที่นี่เขาน่าจะมาไหว้พระ
อืม
มากกว่า นะครับ มาไหว้พระแล้วก็
เดินซื้ออะไรกินกันไปเรื่อย
เดินซื้ออะไรกินอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีจุดพักผ่อน นะครับ เพราะว่าที่เนี่ยจริงๆหลักๆที่เนี่ยแรงดึงดูดน่าจะอยู่ที่พระพุทธรูปมากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ ข้างในเขาก็จะมีเนี่ยตรงนี้ส่วนใหญ่คนเขาก็จะมา บูชากันตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นที่ให้อาหารปลานะครับ ส่วน อาหารเนี่ยถ้าถามว่าเราเป็นมุสลิมเนี่ยกินได้ไหมคงกินได้แค่ขนมนะ อย่างอื่นเราน่าจะกิน อะไรไม่ได้ นะครับ ก็ลองถ้าเป็นเพื่อนๆที่เป็นมุสลิมก็มาได้นะครับ ไม่ได้แบบว่า มีอะไร แบบว่าในเรื่องศาสนาเรามาได้นะครับ แต่แค่ว่าอาหารการกินมันอาจจะ ไม่มีให้เรากินมากเท่านั้นเอง นะครับ ไหนให้อาหารปลาตรงไหนหนอ
ตรงนี้เลย ไม่ได้มาหรอ
ไม่ได้มา
จริงเหรอ
จริง
หนูเพิ่งมา
เพิ่งจะมาครั้งแรก
ตรงเนี้ย
ใช่
เพิ่งมาครั้งแรก
ใช่
นี่ตู้อาหารปลา
นี่เหรอ
ใช่ล่ะนี่ก็หยอดตู้อาหารปลา ปลานี่ตัวใหญ่
อันนี้ก็แวะมาถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับ
ใช่
ปกติผมก็จะมาแค่ซื้อน้ำซื้ออะไรกินแล้วผมก็จะเลยเข้าไปด้านใน ซึ่งข้างในก็จะมีสวนเฉลิมพระเกียรติอยู่ นะครับ จะไม่ค่อยได้แวะตรงนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็เลยถือโอกาสแวะเข้ามาเก็บ รูปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆ คนที่ไม่เคยมาเพื่อจะได้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป
เดินกลับกัน
ออกไปข้างนอกครับ
เดินครบหนึ่งรอบแล้วก็ไปซื้อของกินแล้วตอนนี้ อารมณ์เหมือนเดินสะพานไม้ความรู้สึก แต่ว่าแค่ไม่ใช่สะพานไม้ สร้างสวยมาก
ใช่ ก็ มันก็น่าจะเป็นจุดที่ คนน่าจะชอบอะเข้ามาสักการะแล้วก็เข้ามาถ่ายรูปด้วย นะครับ จริงๆแล้วที่นี่ก็ ลงทุนเยอะ พอสมควรเลย
สวยมาก คนเดิน ให้อาหารปลาตรงนี้ก็ได้นะ
จริงๆให้ได้ทั้งหลายที่
ใช้ได้เกือบทุกจุดเลย ก็ไม่รู้เคยให้แต่ตรงนี้
ร่มยืมใช้
ซื้อขนมดูก็
เขาให้ยืม
นี่ไงฝั่งนี้ก็มี
ก็นี่ร่มยืมใช้เขาเขียนไว้
คือแบบให้ยืมฟรีแล้วก็มาเก็บ
กรุณาคืนร่มก่อนกลับบ้านด้วยค่ะ
อ๋อดี
นะครับ
ไม่เคยรู้เลย
เราก็จะมีสองฝั่งเลย ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนู้นด้วย ไปนะครับ
ขนมไว้เด็กอยากกิน
หืม
ขนมไว้เด็ก
หนูจะกินเหรอ
หนูจะกิน
โอเค เอาไหม
เหมือนหรอ เหมือนร่างกายขาดของหวาน นี่ก็น่า เอาป่ะ
อะไรอีก
น้อย
ครับ
ขนมวัยเด็ก 60
อันนี้เม็ดมะม่วงครับ อันนี้ถั่ว
เอาถั่ว
หนูเอาไหน
ติดตามกินได้นะครับ
อันนี้นะ
แต่
อันนี้ต่ำถุงร้อย
3 ถุง 100เอาไง
อย่างเงี้ยถุงละร้อย
เอา
ไหนครับ
เนี่ยเม็ดมะม่วงถุงละร้อย
อ๋อมะม่วงถุง 100เอาถั่วใช่ปะ
เอาถั่วแล้ว
เอากี่ถุง
ถุงเดียวก็ได้
เอาถุงนึงครับ
ได้เลย
กินทองม้วนสดนะ
กล่องละ40ค่ะพี่
สแกนนะครับ
ค่ะ สแกนเสร็จขอดูสลิปด้วยนะคะ ทองม้วนสดจ้า
เรียบร้อยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
กี่โมงละ
จริงเลย
จบทริป
โอเค ก็เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ตลาดนี่เราก็ได้ของกันมาเยอะเลยนะครับก็เดี๋ยว
ได้มาเยอะ
ลองใครสนใจนะครับผ่านมาเส้นนี้ก็ลองแวะมาดูนะครับของกินเยอะที่นั่งเล่นเยอะนะครับแล้วก็ลองดูนะครับผม
เหมือนเป็นที่พักระหว่างทาง
อะไรประมาณแล้วก็ของขายเยอะนะของกินของฝากอะไรเยอะเลยก็จะมีเนี่ยครับมีทัวร์มาลงเรื่อยๆนะครับที่นี่ก็ถ้ายังไงเนี่ย เพื่อนๆที่ได้ดูแล้วสนใจก็แวะเข้ามาได้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม